สวัสดีครับพบเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้นะครับผมมาดูนะครับ งานเลี้ยงนะครับ งานเลี้ยงนะครับวันเกิดของน้องน้ำเพชรนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีน้องช้างหลายเชือกเลยนะครับมาร่วมกินนะครับ อาอาหารนะครับบุฟเฟ่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีหลายเชือกเลยนะครับเนาะมีอาหารหลายอย่างเลยนะครับนี่ลักกี้นะครับมีล้อรถอยู่ทางนี้นะครับลักกี้อายืนคุมล้อรถห่วงก็ห่วงระแวงด้วยนะครับระแวงล้อรถกลัวจะหาย ถ้ากินยาก็กินนะครับ ก็ช้างก็จะกินอย่างอร่อยเลยนะครับเนาะ ยืนกินนะฮะอยู่นะครับอยู่ ยืนกินก่อนนะวันนี้นะครับนะหลายเชือกเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดก็สิบกว่าเชือกเนาะวันนี้นะครับ ผมมาร่วม กินเลี้ยงนะครับกินเลี้ยงนะครับ เป็นงานวันเกิดของ น้องนางเพชรมงคลเนาะ วันนี้นะครับ ผม กล้วยไม่กินนะกินผักกินพากันกินแต่หญ้ายังต้องกินหญ้าก่อนเนาะกินหญ้านะฮะ อันนี้คุณยายคุณยายตองคูนะครับผม อันนี้คุณยายบัวลอยนะฮะยายบัวลอยก็อยู่คนนี้ครับกับลักกี้นะครับผม คุณยายบัวลอยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับกับลักกี้นะครับนั่นนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ ดูมุมๆนะครับนี่ <laughs> ตั้งหน้าตั้งตากันกินอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ผมตั้งหน้ากันตากันกินนะครับเนาะ ดูบั้นท้าย แต่ละเชือกอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงมากๆเลยนะครับอ้วนท้วนกันทุกเชือกเลยนะครับเนาะ เลี้ยงดีควานเลี้ยงดีนะ ลักกี้สูงกว่าเพื่อนเลยนะครับดูดูง่ายลักกี้จะดูง่ายนะครับ มองไปก็จะเห็นเลยนะครับลักกี้ก็จะใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนนะ เป็นช้างที่ใหญ่ ดูดูกับว่าอยู่กับคุณยายบัวลอยนี่คุณยายบัวลอยเล็กเลยนะครับเหมือนแม่กับลูกไปเลยนะครับวันนี้ อ่ะกินอร่อยนะครับลักกี้วันนี้นะครับ ได้กินอิ่มน้ำสำราญนะครับ แล้วก็มีเอาไปไว้กินที่บ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับน้องไว้กินที่บ้านด้วยนะครับเพราะมีอ่าย่านะครับ เอาไปให้น้องแก้วมณีกินด้วยนะครับ น้องแก้วมณีไม่ได้มานะครับเพราะขวัญก็พามาไม่ได้นะครับ ทั้งสองเชือกเนาะก็พามาได้แค่เชือกเดียวนะครับ <coughs> ดูมุมกว้างนะครับ ทุกๆเชือกนะครับ ดูนะครับแย่งกัน อันนี้ปล่อย ดูตัวเล็กนะครับน้องน้องตัวเล็กนะกินด้วยหรือเปล่านะน้องตัวเล็ก <coughs> อ่าอ่า ดูน้องตัวเล็กนะครับน้องน้ำเพชรมงคลนะครับ นี่เป็นวันเกิดของน้องนะครับ วันนี้ก็เลี้ยงพี่ป้าน้าอานะครับ หลายเชือกเลยนะครับ อิ่มน้ำสำราญกันแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับก่อนกลับบ้านนะครับเนาะ ตัวเล็กจะปีนคอกครับ ตัวเล็กจะปีนคอกแล้ว ลักกี้หันมาทางนี้ทำไมลักกี้ มีอาหารหลายอย่างนะครับมีกล้วยมีอ้อยนะครับมีหญ้านะครับหญ้าของชอบหรือเปล่านะครับกินแต่หญ้านะครับกล้วยไม่กินอ้อยยัง อ่ายังรอก่อนนะครับไว้กินที่หลังนะครับกล้วย ตอนนี้ก็กินหญ้าก่อนนะครับ ลักกี้ก็ห่วงล้อรถ <laughs> ระแวงกลัวหายอีก กินเพลินๆหายได้นะครับลักกี้ อ้าวดูแต่ละเชือกนะครับพี่ป้านาอาแต่ละเชือกนะครับวันนี้นะครับผมเนาะก็มีคุณยายหลายหลายยายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องแอนนะครับน้องขวัญเนาะ แต่ละเชือกตั้งหน้าตั้งตากินก่อนนะครับให้อิ่มก่อนว่าให้อิ่มก่อน งานเลี้ยงวันนี้อร่อยนะอร่อยนะครับได้กินหญ้าด้วยนะครับหญ้าอ่อนนะครับผม กินอิ่มแล้วก็จะไปเอาไปฝากเพื่อนเอา ลักกี้ ลักกี้เอาไปฝาก ดูลักกี้โยนไปไว้บนหลัง ลักกี้เอาไปเอาไปฝากน้องแก้วมณีหรือเปล่านะครับโยนไปบนหลังนะ โยนไปขึ้นไปไว้บนหลังนะครับนู่น ลักกี้หันหน้าหนีเลย จะกลับบ้านแล้วเหรอลักกี้ กินก่อนกินก่อนอิ่มก่อนนะครับอิ่มก่อน
พี่จาบอกเมื่อวานมาทานแล้วนะเช้าวันนี้ตาน้องช้างทำมั่งค่ะแมน สามพี่น้องเขาทำด้วยกัน ไปกับจารุวรรณ โอ้โหเนื้อเป็นสีคือแต่ละเชือก
เด็กขบวนช้างแต่ละเชือกนะครับผมนี่นะครับผมช้างแต่ละเชือกตั้งหน้าตั้งตากินอย่างอร่อยนะครับกินร่วมกันนะครับช้างก็ จะมีช้างที่ถูกกันนะเขาก็ก็มาร่วมกินด้วยกันได้นะครับช้างไหนที่ <laughs> ไม่ถูกกันนะครับอย่างอีกเชือกหนึ่งก็กินอยู่คนเชือกเดียวอยู่ทางนู้นนะครับผมควานก็คุมไว้ทางนู้นนะครับ ลักกี้หันก้นให้แล้วหันหน้าจะไปไหนลักกี้ <laughs> ลักกี้ทำไมหันก้นมาทางนี้ ห่วงรอรถ เห็นพ่อควานมาทางนี้อ่ะ
เขาตื้นตันใจอะไรสิดู
ดีใจนะ
เขาตื้นตันใจไง ตอนหน้ากินแล้วเนี่ยดัก แล้วค้างลุงว่าลุงว่าลุงว่า
ก็มาร่วมกันหลายเชือกนะครับผมมาทักทายเพื่อนๆหลายๆเชือกเลยนะครับตอนนี้ก็ไปหาเลือกกินแล้วตอนนี้นะครับลักกี้นะครับเลือกกินหญ้าเนาะเลือกกินหญ้าก่อน อ้อยไม่กินละอ้อย
อ่าหลังจากนี้เราเวทีเรามีย่าของคุณแม่ค่ะทุกคน
เอา
คุณแม่อ้อแม่
แต่เชือกกินหญ้าก่อนนะครับผมเพราะว่าเป็นอาหารหลักก็คือหญ้านะครับช้าง สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปของน้องนะครับก็มีหลายๆเชือกเนาะวันนี้นะครับผม เออ กินแต่ยอดนะลักกี้ คุณยายนิ่งเลยนะครับคุณยายยืนยืนกินนิ่งเลยนะครับ